โอ้สวัสดีนะคะ พี่น้องนะคะพ่อแม่พี่น้องมุสุขุสุคนนะคะ วันนี้ตีจะพาทุกคนนะคะ อ่ามากินข้าวกันนะคะ อ่าข้าวอ่าสวยนะคะ โรยด้วยดักแด้นะคะ ข้าวสวยดักแด้นะคะ ดักแด้ข้าวสวยนะคะน่ากินไหมคะทุกคนนะคะ นะคะ ดักแด้ข้าวสวยนะคะ อ่าโรยด้วยดักแด้นะคะ น้ำปลานิดนะคะ น้ำปลาซิดลงนิดนึงนะคะ มากินด้วยกันนะคะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ น่ากินนะคะน่ากินนะคะ ดักแด้นะคะ ดักแด้โรยด้วยข้าวสวยนะคะ ของกินแบบบ้านๆอาหารแบบบ้านๆนะของแซ่บเลยนะคะ อ่าดักแด้นะคะ ดักแด้หรือว่าอ่า เขาเรียกว่าหนอนดักแด้นะคะ นี่ค่ะ หนอนดักแด้โรยด้วยอ่าข้าวเจ้าหอมๆหอมๆนะคะข้าวเจ้าหอมมะลิหรือว่าข้าวเหนียวข้าวสวยก็เรียกอย่างเขาเรียกเราเรียกกันว่าข้าวสวยนะคะ นะคะโอ้โหน่ากินมากเลยนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้หม่ำเนี่ยที่หม่ำทีเดียวนี่โอ้โหสุดยอดนะคะ อ่ามากินข้าวด้วยกันนะคะอ่าดักแด้โรยข้าวสวยหรือว่าข้าวสวยโดยโรยด้วยหลักดักแด้นะคะ